สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับมาเจอกันเหมือนเดิมฮะกับผมปาล์ม3บาท5บาท แน่นอนวันนี้ Blues Today หลายคนถ้าได้ฟังบทสัมภาษณ์ หัวร้อนแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นคอมเมนต์ระบายกันได้เต็มที่ผมไม่ห้ามจัดไปเต็มๆนะฮะก็ข่าว Blues Today นี่เราเจอกันทุกวันยิ่งถ้าหลังเกมเนี่ยโอ้โหรับรองกระแสมาเรียกว่ากระหึ่มแน่นอนนะฮะซึ่งเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวนะครับที่ เกิดขึ้นนะฮะในรอบวันที่ผ่านมารวมถึงหลังเกมบทสัมภาษณ์พอชว่าอย่างไรกันบ้างขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาเรดเลมอนโซดาแล้วก็บ๊วยเลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับใครที่เพิ่งไปร่วมกิจกรรมอีเวนต์ของสิงห์ World of Football มาต้องขอขอบคุณมากๆนะฮะคุณนี่อยู่ในช่วงเวลาที่ทีมเนี่ยกำลังชิบหายวายวอดได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะแล้วก็ขอบคุณ New Suzuki XL7 ครับ Hybrid Empower Your Journey ครับลุยไปอีกขั้นกับขุมพลังไฮบริดพร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ที่ยกระดับความคุ้มค่าและก็ท้าทายครับเริ่มต้นเพียง 799,000 บาทเท่านั้นนะฮะผ่อนนานสูงสุดถึง 99 เดือนตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 เมษายนนี้ครับใครสนใจรีบไปเลยนะฮะเป็น XL7 แบบไฮบริดเนี่ยนะครับไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ อ่ะก็ผมขออนุญาตไปว่ากันถึง บทสัมภาษณ์หลังเกมเลยแล้วกันนะฮะปกติแล้วเนี่ยผมจะไล่เรื่องของ line up ในเกมด้วยผมว่าเสียเวลานะฮะเพื่อนๆคงจะทราบกันอยู่แล้วแหละแล้วคงได้ดูเรียกว่าประจักษ์กับตากันแล้วว่าเป็นอย่างไร11ตัวจริงเป็นอย่างไรผมขออนุญาตข้ามไปเลยนะฮะก็โปเชตติโน่ออกมาให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าเราผิดหวังมากนะครับเราไม่สามารถ เล่นได้อย่างต่อเนื่องและความเด็ดขาดในเรื่องของเกมนะครับเราทำให้พวกเขามีโอกาสบางส่วนจากลูกตั้งเตะนั่นเป็นผลลัพธ์ที่แสดงให้เห็นว่าเราควรจะต้องปรับปรุง นอกจากนี้โปเชตติโน่ยังให้สัมภาษณ์บอกผมขอโทษครับผมไม่พอใจกับผลงานเมื่อเราไม่มีบอลครับเราต้องแข็งแกร่งในการเจอกับทีมที่มีร่างกายที่แข็งแรงเราปล่อยให้เขาวิ่งกันมากเกินไป ผมขอโทษครับสำหรับคำพูดของผมครับแต่มันยากที่จะยอมรับว่าไม่ชนะเกมนี้เพราะมันเป็นเกมที่เราจะต้องชนะเราต้องยอมรับสิ่งนั้นและฟื้นตัวจากสถานการณ์นี้ นอกจากนี้โปเชตติโน่ยังบอกว่าเราเสียประตูแรกของ เรียกว่าเราเสียประตูแรกเนี่ยพวกเขามีผู้เล่นที่น้อยกว่าเรา1คนทำให้เราควรต้องรับรู้ว่าเราต้องเพิ่มระดับการทำงานของเราครับ มันไม่ใช่การตำหนิผู้เล่นแต่มันเป็นการตำหนิทุกคนครับเราต้องเข้มแข็งเราต้องเป็นทีมหาวิธีการสื่อสารที่ดีขึ้นและแข่งขันได้มากขึ้นเราขาด energy ครับความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์เรามีการผิดพลาดในเรื่องของการสื่อสาร วันนี้เราไม่เหมือนเดิมครับเรามีแนวคิดที่ชัดเจนแต่ละวิธีที่ต้องปรับปรุงนั่นคือความเป็นจริง ขณะที่โคพาเมอร์ครับที่แบกสลังแอนเนี่ยเริ่มของขึ้นแล้วฮะแกบอกว่ามันแย่จริงๆครับมันไม่ควรเกิดขึ้นอย่างยิ่งเมื่อผู้เล่นเบอร์ลี่เหลือแค่10คน เขารู้สึกว่าทีมดูสบายเกินไปครับเรื่องเดิมๆแล้วก็เหมือนเดิมเราเหมือนจะเล่นทำร้ายตัวเองในทุกสัปดาห์เราต้องปรับปรุงจากตัวของเราเองเราต้องการความต่อเนื่องนะครับเอาละครับบทสัมภาษณ์โคพาเมอร์เริ่มของขึ้นแล้วนะฮะขณะที่โปเชติโน่ก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับวันหยุดครับพวกเขาต้องตระหนักว่าเราขาดอะไรบางอย่างนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงอยู่ในจุดที่เราอยู่วันนี้มันชัดเจนครับมากว่าเมื่อเราไม่มีบอลเนี่ยเราไม่ได้เพิ่มระดับของเราเราไม่มีความสามารถในการเอาบอลกลับมาและปล่อยให้พวกเขาเปลี่ยนจากพื้นที่หนึ่งไปยังพื้นที่หนึ่งได้อย่างง่ายดายใช่ครับเราต้องยอมรับสิ่งนั้นและฟื้นฟูสถานการณ์ในวันพฤหัสบดีเนี่ยเรามีเกมอื่นที่นี่และเราจำเป็นต้องมีพลังทั้งหมดเพื่อแข่งขันและเคลียร์สมองในตอนนี้ ขณะเดียวกันโปเชตติโน่ก็พูดถึงมูดริกครับเขาบอกว่าผมสังเกตเห็นว่าเขาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นผมสังเกตเห็นว่าเขาเป็นตัวอย่างที่ดีของผู้เล่นที่ต้องการเวลาในการพัฒนาเพื่อให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นและรู้ว่าเขาต้องอยู่ที่ไหนพวกเขาล้วนต้องการเวลาครับและระยะเวลาที่แตกต่างกันแต่เราต้องการให้พวกเขาแสดงออกมาเพื่อเรา ขณะเดียวกันโปเชตติโน่ถูกถามเกี่ยวกับเรื่องกอมปานีครับที่โดนไล่ออกจากการประท้วงในจังหวะเสียจุดโทษ ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นครับผมคิดว่ามันเป็นจุดโทษและเป็นใบเหลืองที่2ผมเข้าใจถึงความหงุดหงิดของพวกเขา ค่อนข้างดีครับแต่มันคือฟุตบอลครับ VAR ไม่ให้ประตูของดีแซซี่แต่เราก็ไม่บ่นเราเข้าใจการตัดสินของ VAR และต้องยอมรับกฎ ทีมที่มีความประมาทเล็กน้อยเมื่อชนะ 1-0 เนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำงานเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นการกำลังพัฒนาบางพื้นที่ของทีมและเพื่อรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ได้ดีขึ้นนี่คือสิ่งที่โปเชติโน่ให้สัมภาษณ์คือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ขณะเดียวกันดีแอตเลติกรายงานว่าโปเชติโน่ไม่พอใจที่นักเตะเชลซีขาดความเข้มข้นเขาชี้ไปที่หัวใจและ หัวของเขาครับเพื่ออธิบายในสิ่งที่ขาดไปวันนี้คือพูดง่ายๆอ่ะคือชี้ว่าเล่นยังไงอะไรอย่างนี้มากกว่านะฮะขณะเดียวกันมีรายงานบอกว่าโคพาเมอร์เนี่ยเป็นนักเตะ เชลซีที่อายุน้อยที่สุดที่ทำได้ทั้งประตูและแอสซิสต์ที่ 21 ประตู ขณะเดียวกัน BBC รายงานบอกว่าเชลซีมีโอกาสยิงใส่เบิร์นลี่ 33 ครั้งครับมากที่สุดในเกม Premier League ในรอบกว่า 10 ปีนับตั้งแต่มกราคมปี 2014 ซึ่งยิงเวสต์แฮมวันนั้นไป 39 ครั้งนะครับ ขณะเดียวกันโคพาเมอร์ก็มีส่วนร่วมใน 21 ประตูใน Premier League ฤดูกาลนี้ นะฮะก็คือ 13 ประตูกับ 8 แอสซิสต์มีเพียงแค่จิมมี่ฟลอยด์แฮสเซลเบงครับที่ทำได้ 32 ประตูในปีช่วงประมาณ 2543 ถึง 44 ดิโก้คอสตาครับ 23 ประตูในปีสัก 2557 ถึง 58 แล้วก็มีส่วนร่วมมากกว่าในการเปิดตัว Premier League ฤดูกาลแรกกับเชลซีนะครับ อ่ะนี่ก็เป็น ข่าวที่นำมาฝากกันนะฮะส่วนใหญ่ก็หลักๆก็คือเรื่องของหลังเกมครับซึ่ง เต็มข้อล่อเต็มแข้งมากๆเดี๋ยวบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมใครอยากได้เนี่ยก็เข้าไปอ่านใน Facebook ของปาล์ม3บาท5บาทแล้วกันนะแต่นี้เป็นเกมที่เดือดส่วนใครที่อยากจะดูไลฟ์หลังเกมนะฮะผมจัดเต็มให้เรียบร้อยครับสามารถไปดูได้เลยรับรองว่าเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะฮะแนะนำว่าฟังไปด้วยก็อย่าเปิดเสียงดังมากนะฮะเดี๋ยวข้างบ้านจะคิดว่าด่าพวกเขานะฮะไม่ใช่ฮะด่าเชลซีนะฮะอ่ะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ